ไหนจะอยู่กับตาอยู่คนไหนอยู่กับตานอนนากับตาคนไหน แล้วตาจะพื้นที่ยกกระท่อมน้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวน้ำกันตอนเช้ากับข้าวเยอะแยะ
ไม่ ไม่เข้ากล้องหนู
เอาหนูมาทางนี้สิกล้องมันเฉียงเดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่
เออไปไปยืน
หนูไม่อยากเข้า
มีปลาทอด
เอาไม่อยาก
หนูไม่อยากเข้าเอาพ่อใครมันว่าเหรอ
เออ ไม่ใช่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวนะ
มีน้ำพริก
นั่งอยู่โว้
ไปถอด
น้ำพริกถ้วยใหญ่ตัวยังใหญ่เลยแล้วก็ปลาเพชรปลาดุกเด้อจ้า
กะลี
มากินข้าวน้ำกันตอนเช้ากินกระถวดกับพ่อกับแม่กับตากับยายหลายคนเอายกไหมนี่อีนางนั่งตรงไหนนู่นนะดินนั่งตรงนู้นนั่งข้างนะดินสิ ตาไม่กินก็นี่ไง
แล้วมันสีเหลืองว่ะเสีย
รอเก้าอี้
เอาเสียไหมนะมันไหนจิ๋วลี
ไป โอ้เปียวอยู่ตรงไหน
ที่เทียบเอาที่ให้เราพอไอ้ที่ซื้อว่าบ่เอา
เยี่ยมาตรงนี้ก็ได้จ้ะ
บ่ว่ากินจะไปกิน
บ่ผู้เองบ่ถึงไง
ต้องถึงพักไหม
น้องดิน
บ่
เดี๋ยวเขาจะยืน
ที่น้ำใส่ลูกอีนางเอานี่เทใส่ถ้วยเอาพริกผงคนคน
นาดีนั่งตรงไหน
บ่บ่ต้องหลายแล้วเดี๋ยว
แน่นาดีนั่งตรงไหนเก้าอี้ครับ
น้ำเดี๋ยวใส่ เออเดี๋ยวเอาน้ำเปล่านี่ใส่เหรอ
หลานวางแผนการนั่งไม่ถูก
เออ กินข้าวเช้าที่แสนวุ่นวายเด้อจ้ะน้องไม้อย่าลากเก้าอี้สิลูกพอแล้ว
วันนี้ไปส่งญาติที่คอกวัวด้วยให้ เอาน้ำให้วันพ่อมาอยู่นะ
อืม อืม
เอายาต้องพักหน่อย
เนี่ยยายต้องพักหน่อยยายยังไม่ได้เล่น อืม มาเที่ยวลูกมากินข้าวคุณไปรอร้านมายกมาเฮ้ย
มาน้องมีนมาหาป้ากุ้งคนเก่ง คนเก่งคะคนเก่ง
เอออะไรเดี๋ยวพ่อหิวข้าวละมานี่ถ้วยสวยๆ
น้องนาดีน
นี่เอาจานแบบนี้ให้น้องมีนหน่อย
คนบ่ตื่นเนาะผมมึงไปปลุกตื่น
ส้มปลายวัดนะเนาะ
เดี๋ยว
ปลายปู่มันปลาตานี่มันบ่อร่อยตายวัดหัวให้มันคุยเนี่ย
เดี๋ยวบ่เลยไปกินไปทุ
อืม
เรื่องมะ
เอาแล้วก็
ปลาน่ะ
อ่าความรู้สึกวุ่นวายกุ้งเอามาแบ่งให้พี่จ้องถึงหน่อยนะ
ปลาปลาปลาตัวขาวน่ะ ตะไอ้ปูบ่มีไต้น้องบ่มีมีไต้วัดนี่นะงึดหลายเรื่องห้าสิบหกสิบโล
ไป มาให้
เราบ่ได้ยินดอกโอ้เราพี่ลุยมาพาลูกมานั่งนี่
เอออันนั้นไปให้มันเดินล่างออกมา
กุ้งนั่งนั่นน้องดีก็น้องแม่นั่นพี่ลุยนั่งกับน้องมีนตรงเนี้ยพี่ลุยมาน้องมีนมา
เจ๊พริกน้ำพริกบอเขาจะตังให้
ตั้งมาเด้อ
ลูกมา น้องมีนหนูมาดูปลาใหญ่นี่พี่มายกินปลาใหญ่หมดนะนี่ปลาดุกของชอบนี่ปลาสลิดเร็ว
ปลาดุกนี่นะตุ่มได้ไม่ตุ่มโน้เห็นหรอกเนาะ
ใส่น้ำปลาบ่ได้ใส่น้ำปลาร้าไว้ใส่พริกผงแล้วก็น้ำปลานิดนึงแล้วพี่เอาน้ำร้อนในกาใส่เอานะ
ทำเอาตัวหนองแล้วก็เป็น
มาพอมากินข้าวพอยังข้าวแล้วมั้ง
กล้วยพันธุ์นี่ขนาดบ่บ่ขาดน้ำบ่ขาดน้ำทำไมมันหน่วยบ่ใหญ่ขึ้น
น้องมีนมาหาป้ากุ้งน้องมีนทุกลงเก้าอี้มันพ่อกันนั่งยัง
นาดีให้แม่นาทำเองเถอะเราไป
ไปไปห้องเราไป
มากินข้าว
ดิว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 
ไหนนั่งไหนอะนี่
นี่จะเอาโต๊ะไหนสองคน
อ่ะ
ได้
ไม่นั่งไหนอะ
เทินไหมน้อง
โอ้ มัน
มันอันเดียวกันไหมดินเดี๋ยวนุ่นหนูนุ่นบอกนี่เอานี่ก็ได้นี่น้องนั่งนี่
มากินข้าวลูก
อืมนี่อะลูกอะ
มา
มิน
และดีล่ะ
นั่นไงนะดินก็นุ่นอืม
นี่นี่นั่ง หรือหนูจะนั่งตรงนี้
อันนี้น้ำร้อนนี่กุ้ง
อืม
มันก่อนไปแก่ประหมตอนนี้จะไปหาป่าบอมีหลายบอมีเอาแก่ประหมไอ้ว่าที่นายกเขา
นี่ นายกไหนอะ
มันคือคน
ฮะ
กินอะไร
ใครลงบ้านคุณละคร
ผู้ละคน
ปลาตัวเล็ก
หัวอ่อน
ปลาตัวเล็ก
แก่
อ๋อ
เป็นไอ้เรียโทนรงค์จันเขียว
ออนไหนเหรอ
เดี๋ยวน้ำมาแป๊บนึง
ออนบ้านการอันนี้น่ะอ๋อ
อืมผัวเขาล่าออกไอ้ออรี่ออกอยู่ห้าห้าปี
ลงใครลงใครก็ใครลง
นี่เขามาเปิดสวนเลยแหละ แต่ว่าก็อาจจะเป็นสวนข้อจีตคนหนึ่งที่เขาเลยเบรกกันนั่นไป
ยังพวกเองต้องลงบ่เออยังพวกเองต้องต้อง
ทิ้งเดียว
ทิ้งนี่
อืมเงินเดี๋ยวมาทิ้ง
อันนี้กลุ่มโอ้ย <laughs> ปอยจะเป็นแต่แดงตั้งกล้องไว้เออพอดีโอเคพอดีเลย <laughs> อร่อยเรื่องกล้องพอดีเลย
พอดีจีลงเขาเลยห้ามไว้ว่าสมัยหน้าต่อไป ก็ดีเลยหยุดเลยจีเขาจะเอาเป็นร่อง
มันต้องสมัยนาดอกมันต้องสมัยนาดอกเลี้ยงงัวอยู่ที่สุดแล้ว
แต่ว่าเขาจะเป็นร่องว่าให้เสียตังค์
เราก็เป็นนายกไงนายกสมาคมเลี้ยงงัวไง
หากินให้เขา อืม เป็นร่องร่องก็ยกเอาแหละเงินเดือนสองหมื่นห้าเอามัน
ไม่ใช่ อืม
เอาลูกเอาไป
ไม่ทำหายหรอก
ไปเอาลูก
เฮ้ยเขาขางัวเลี้ยงกันแซวแซวเดี๋ยว
เอาลูก
อืม
วะ
เอาลูกไปกินข้าวไปไปเมน
บอกว่ากัด
เขาเรียกตังค์มาแล้วเนี่ย
เมน
เขาจะตั้งอะไร
หืม
ไป
เขาจะตั้งตอนไหนนะ
เมนน้ำเอาลูก
วันที่เดือนธันวา
มามา อืมพอพี่
หกแปดธันวาหกแปด
โอ้ยอีกนานอยู่ดอก
ปีหนานุ่น
อืม
อืมนานอยู่
โอ้
อ่านั่งไงนั่ง
นึกว่าแต่เดี๋ยวนี่
ยังเขาเปิดตัวเฉยเขาไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นใคร
อืมนานอยู่
ป้าตอนกินลงนี่แน่ๆก่อนกินมันมันเป็นไอ้เนี่ยไอ้แจมอยู่คนละครนั่นเดียว
มาพี่มา กินให้ล้างหน้านี่ลุย
ยังเลย
มาให้พ่อไปล้างหน้าก่อน
ไม่กดพูดไอ
ทำไมข้าวหนูเยอะจัง
กุ้งขยับไปเถอะกุ้ง
ก่อนกินกันที่ให้กันนั้นเป็นร่อง
เอาเก้าอี้มาให้พี่ลุยอันนึง
ไอ้นี่ก็ให้มันนั้นเป็นร่องกูจะดูสถานการณ์ก่อนแล้วใครกินตังค์กว่ากัน
น้องดินไปยกเก้าอี้แดงมานึงนั่น มาน้องมีมา
แล้วแต่กินเงินก่อนตอนนี้
ปิดกล่องก่อนเด้อเด้
มามา
ทำไมข้าวเยอะจังเลย
เกี่ยวกล่อง
เดี๋ยวพ่อหลุยก็มาพ่อหลุยไปแปรงฟัน เดี๋ยวให้ป้ากุ้งขยับไป
ข้าวน้องไม้มันเยอะ
เอานี่จานให้หลานแบ่งกุ้ง
เอาช้อนมา ช้อนเราลูก
นี่ช้อนย่ามากินช้อนยา
มาลีก็เอาชั้นยากับหนูน้าจะชั้นดาว
รู้ความ
ดินต้องลูกไปเอาจานมาให้พี่น้ำอีกใบหนึ่ง
นี่เด็กเอา
เออเอา
อืม
มีช่องผม
โอ้
ไว้ให้พี่ลุย
ยงามแล้ว
เฮ้ย
ดูเอาเขาอีกป่ะเอาไหมจง
นั่น
แม่เอาช้อนยามาให้นาดี
ดีนเอ้ยดีนยังบ่ได้ช้อนนะดีนเอาช้อนสั้นลูก
ได้ น้ำมาคุมมา
อืม
ได้
อ่ะ
นี่นี่จานน้องมี
วันนี้เอาช้อนยาวให้นาดีนนี่แหละ
อะไรเนี่ย
เออ
กินได้เหรอ
เดี๋ยวพอมาให้ในจาน
ไอ้มุกเราเรียกไอ้มุกด้วยมุกอยู่ไหน
อะไร ไม่กินอะไร
กุ้งเอาปลาสลิดมาให้ร้านจักตัวลูก
นี่อยู่บ้าน
ไอ้มุกไปโรงเรียนแล้ว
อืม
สองเดือนเอ้ยยังบ่ปิดนี่
บอกปิดนะห้างเขาเปิดเป็นเดือนมัน
ปลาตัว
อ๋อใช่วันนี้วันนี้ไม่หยุด
มันว่าอะไรอะ
วันจันทร์
วันนี้วันที่สามสิบ
เอ้าพรกับเขาไปถามอันไหนได้ตัวเนี่ย
สามสิบ
อ่าวันจันทร์แล้ว
เพราะว่าเขาเขาก็ต้องไปนั่งทำงาน
มาตอนนะ
อบตไปถามให้เองเนี่ยมาให้เองกรอกไว้อะ
ด้วยกัน
อันนี้หัวปลาปู
ไปโน่น
เอ้าวันนี้ที่อะไรดีน
อันนั้นหัวปู
สามสิบ
สามสิบ
นี่ปลานี่ตอนนั้น
สามสิบมันไม่ใช่วันหยุด
เออสามสิบทันยุทธอืมทันยุทธเออเออ
ไม่ใช่พูดถึงว่านะฮะก็เปิดรถวันนี้
ที่ลงที่ดินก็เปิดแม่นบ่โอ้ยดีตัวกันน่ะ
อืมเปิดมันเลย ถ้าพวกนี้หยุด
บ่รู้ตัวนี่ถึงลำดีลำไรอยู่ อืม
หยุดนั่งไง
กินปลาไหมคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
แม่ไม่เอา
ถ้าให้นาดินเอาให้เลยลูกกินเอาให้น้องเลยดิน
ไม่เอาเหรอเอาอันไหน
เอา
กินปลานั่นแหละดีมาจ้าจ้ากินข้าววุ่นวายปอกแป๊กอืมผัดปลาดุก
เอาอะไรคะ
ส่ง
อะไรลูก
เอาอะไรคะ
มันมะเขือลูกใหญ่เฉยนั่ง
ดินก็บ่นางเหรอ
มันบ่ถนัดจ้ะ
แกะแกะปลาให้น้องอยู่
น้องน้องไม้ขยับมาให้นะดินนั่ง
บ่แม่น
เอาเก้าอี้ขึ้นนี่ปะ
กับเขาวมันไก่อะนะต้องยืนกิน
อ๋อ
อ่ะ
เออนั่งนั่งตรงไหนแล้วป้อนเอาเออ
อืม
อืม
อ้าวจัง
อ่าเอาลุงจงอย่าง
จ้า
วางลุงจงนี่
หวานลุงจ้องเพิ่น
วางลุงจงเพิ่นอย่างจงไม่ได้กิน
คนกินข้าวได้เด้อ
อืมไม่หวังจงหนูหวังมันดี
โอเค อืม
แล้วตรงมาหาตะเนียนยัง
ปักกุ้ง
ยัง
ยัง
ปักกุ้งต้องซื้อเบบี้ซีอีกตัวหนึ่งให้
เออเนี่ยจังท้าผ้าใบท้าผ้าใบยังได้ใส่วิ่งเบบี้ทีมไม่ไม่ได้เล่นอะไร
เออ
โอ้
ท้าผ้าใบร้อยกว่าบาทยังได้ใส่วิ่ง
ของเราก็ไปเรือให้งาน
ไป
อืม
แกบอกผมตะเนียนมาบอกมาว่ะ <laughs> ยกมือเลยนะ
มาเดี๋ยวแบบผมนอนหนาหนาวเลยต้องเข้าใจเลยเออคนเฒ่า
เดี๋ยวผมใหม่
เป็นพร้อมเนาะ
ผมใหม่คนละก้อนเนาะ
เอาเขาแจกทุกคนเนี่ย
แจกหกสิบปีขึ้นไป
เอาเหรอ
นี่
แล้วจำได้บ่ถามดู
กำลังจะมา
ย่าได้ผ้าห่มบ่
บ่
เขาแจก
เปลี่ยนมุนมาให้นะ
เขาได้พอโฮมไปแจกมาอะ
ใช่
นั่นบ่ได้
ยังมาบ่ได้
เดี๋ยว
ผู้ใหญ่
ถามเพิ่นก่อนถามเพิ่น
เดี๋ยวไม่รู้เรื่องเขา
อะไรคือบอก
ก่อนเพิ่นยังบ่ทัน
ได้
ให้
รู้
ได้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 
อืม
ถามเพิ่นก่อนเพิ่นยังบ่เข้าใจว่าเพิ่นถาม
อืมเอามาเอาโอ้ยอร่อยไปปลาทอดแล้วค่อยทำไปกินนะอืมคลอดน้องแล้วค่อยมาโกนผมไฟ มาหน้านาดินโกนผมไฟน้องบอกดีเดือนกรกฎาเนี่ยถ้าคลอดน้องอยู่ดีมีแรงก็
อ๋อ วันเกิดพอดี
โกนผมไฟสองเดือน
เกิดกรกฎา
แล้วพัดป่าคือพัดผลกันนะป่า
น้องไม้ก็กรกฎาปะ
ท่อนเนี่ย
ฮะ
น้องไม้กับกรกฎาปะ
หึ
บอลองเกิดพฤษภาแต่ว่าสองสามเดือนเลยยังนี้มาโกนผมไฟเอา
ปัดทุกอย่างอะ
อ๋อ
แล้วกัน
พอมาใส่จานหลานมันนี่เพชรจานพัวอยู่ไหนด้วยเฮ้ยเอามาใส่จานหลานหลานนี่เพชร
ปลาช่อนนี่ หึปลาช่อนนี่
เอาไม่ก็ได้ดอก
อืมอันนี้เพชรมัน
ปัดทุกอย่างอ่ะ
มันไหนกินอะไรยาก
ยืนดู
รอยายพรก่อนพรุ่งนี้ตัวเขากินทรงถ่ายปีใหม่ตอนละปีเก่าเออ
ไม่มีก้างเลยนะเรียกเอาให้
ไปซื้อของมาติดอะไรบุบบับบุบบับลงเลย
เหรียญเก้าเต็มอยู่นะ
แม่ไม่เอาให้ไม่มี
น้อยๆแล้วว่า
มันแม่น
ก้าง
ฮะ
อืม
อ๋อ
ให้ยายพรมาก่อน
ก้างเลย
เออ
ค่อยกินเนี่ยได้
ยายแหลมแล้วค่อย
วันที่หนึ่งอ่ะหน่อยถ้าไม่กิน
อืม
กินแมงสามสามวันตั้งแต่วันนี้แหละ
เออ
ปักกุ้งไม่เอานั่งเก้าอี้
เอออย่างเออ
แล้วกุ้งนั่งนะเป็นนั่งไม่ได้มันนั่งกินว่า
มันไก่แล้ว
น้องไม้น้องไม้มีเห็ดหยินไม่ใช่พี่น้าป่ะพี่น้าพี่สูงไหมไหนปะ
ปลาดุกกันบ่น้อยดอกของไอ้พัดใหญ่อยู่
ขยับให้น้อยก่อน
อืม
เดี๋ยวไปปล่อยว่างั้น
เออไป
มันน้อยโพด
ปลาดุกในสระมัน
ไหนก็มีที่ไว้อะไร
หลายไปจับเดี๋ยวจะคิดสูบตักของน่ะ
อืม เดี๋ยวนาแกะปลาให้เดี๋ยวก่อน
สวัสดีไม่ได้กินข้าวที่หรอ
อืม
นี่นี่
อะไรลูก
แม่น้อง
จ้าจ้าลูก
อืม
ใจเย็น
อืม
เดี๋ยวตอนไปรับเยพรเดี๋ยวไปซื้อรองเท้าผ้าใบ
ไปรับที่ไหนยายพรอ่ะ
รับตลาดนี่แหละ ให้มาเอง
ย่างมากกับพี่ไม้จ้าถับไก่สู้กับพี่ไม้
ให้มาเองอ๋อไปนั่นเดไปโลตัสพี่ไม้
เออพี่ไม้บ่ต้องไปโคราชมันไกลอะ
เออ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโลตัสพี่ไม้เนาะไปซื้อรองเท้าเนาะ
อืม มันยังมีของ หนูก็ไปกันนะดินแม่เราอยู่บ้านแม่นั่งรถไม่ค่อยได้
กับปักกุ้ง
อืมใช่ตุ้งกับนะดินเอาน้องเลย
ปะปุงยังปะปุงกี่ไปวะลูกไปปะปุง
แล้วตอนพี่ไม้ปักกุ้งต้องไปด้วยเป็นแบบพิธีเป็นพิธี
ให้พาไปอะ
น้ำแข็งชอบกินผัดเผ็ดนี่
เบบี้ทีอะไร ลุงโจเขาเอาอะไรนะ
มาถึงจะม่วงว่าดินเช้านี่
อะไรนะพงคิมมอนมาให้
เช้าแล้วเนาะที่เพื่อนเคยมาถึง
ไม่เอาเหรอ
ข่าวข่าวพี่ใหม่เอย
มันเป็นกล่อง
เออเช้า
ชาว
สุ่มเหมือน
โคราช
โคราช
กัน
คิมมอนคิมมอนคิมมอนหนูไม่เคยชอบนะเบบี้ที่น่ารักกว่า
มาถึงนี่กับสายๆหน่อยนึง
เออเขาให้อะไรก็เอาเอาไหมล่ะไม่เอาให้น้องมีนใช่ไหม
อืมให้แม่ไปเอาจานให้พ่อก่อนพ่อเดินไปเอาจานมาด้วย
เอาคิมมอน
ได้ช้อน อืม
อืม
นักขยะไม้พ่อนาง
ลุงโจเขาได้คิมมอนมาให้ผมก็ต้องเอาคิมมอนเดี๋ยวดูได้ดูก่อนว่ามันน่ารักหรือเปล่า
นาดีนนาดีนไม่ไปหา น้องมีนเหรอ
เขาฮิตลายการ์ตูนไหนเป็นคิมมอน
เขาเขามาดิน
เอาเอาข้าวให้ตาก็ย่ายแน่นั่นเอากินให้ได้กิน
เพื่อของให้ตา เฮ้ย
อืมตักเอาป้าน้องดินนั่งทางลูก
เฮ้ย
ให้น้องดินได้ไปนั่งใกล้ๆน้อง
กุ้งตะเขา
อยากจะมา
ดิน
เฮ้ย
อยากตำหมากแล้ว
โอ้ยกินข้าวยังบ่อิ่มมาท่านตำหรอก
กินข้าวกัน อีนางร้องเพลง
กินข้าวอิ่มก่อน
บัตรนี้ดู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพลงเพราะทายอันนี้อยู่
ค่อยตำ
อืมอย่าเพิ่ง
ไหนลองยายแหลมเป็นสาวดู
ยังอย่าเพิ่งรอ
นี่มาว่าเดินมามาคุณตา
ไหนบอกว่าจะไม่นี่ของ
ฮะ ได้ไหมแค่
ของตาเอาจานมาเถอะน้ำ
ดูให้น้องเบิ่งสิบห้ายังเอาสิบห้า
ฟันตาหายตาจะเข้าบุรีรัมย์แล้ว
สิบเอ็ดสิบเอ็ดโอ้ยอะไรหายเดือนละที่เออ
หายอะไรบ่อยชิบหาย หายบ่อยปวด
มันกินลมกันดีนะ
ก็รู้จะเก็บยังลงก่อนมัน
ตัดไม้ไผ่ตอกใส่ไว้อะ
เดี๋ยววันนี้ใจไปไปกินเลี้ยงต้องเอาของคุ้มปากไว้เดี๋ยวจะปิดไว้อีตัน
อ่ะให้ยายก่อนอืมตาเอาให้ตาก่อนไป
มานั่งนี้ไปพ่อนั่งด้วย มาน้องมีนนั่งตรงนี้ เอาหนูนั่งนี่เอา
เออ
เป็นพริกผง
ไหนกระติ้งหน้าเลี้ยงเราเลย
น่าดี
วันตาหายแล้วทีนี้
มานาดินมีแล้วนี่ให้พ่อนั่งด้วย
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยว
นี่ไงอีกตัวหนึ่งอืมแบ่งกัน
เออพี่พงษ์ ก็นั่งกินน้ำกัน
น้ำมาลูกน้ำมา
มันกินบ่เออ
อืม
ไปลุยนั่งเลย
นั่งโลดนั่งโลด
เขาเขานั่งกินไปทางนั้นเขาไม่ถึง
มีพัดปลาดุก
เนี่ยก็พี่อะดิ
พอกระติกน้ำมาดูหน่อย
นี่อยู่ข้างหลังมันนี่
บ่พากันตักใจ
นั่ง
นะนะนั่งไม่ถนัด
นี่เอ้ยบ่มีดอก
บ่ได้ไปเมืองหอมหรอก
ขยับ
ยกใจไป
ขยับ
ต้มปลาบ่มีใครกินยกมาให้กูกินได้เลย
ขยับ
ได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม้กินเลยลูก
อืมนี่แต่กูกินต้มปลามาอืม
ทำไมอ่ะ
กินข้าวเลยกินข้าวเลย
ไปวัดนำตัวขาวตรงใจไม่ตรง
หนูกินเสร็จก่อนตอนนั้นค่อยกิน
บ่กินดอกน้ำมัน
หมู่บ้านประจับสามก็เลยจอยกับบ่จับดอกจับอีวัดให้เกียรตินางเอาตอนกันตอน
จืดบอลหนุ่มท่านได้ไปไหนพี่ลุย
<laughs> แปลว่าไปจับแล้วพอดีเวลากินรถจับเจอแล้วแล้วว่ะ
อืมปลาพี่
พอใส่ง้อของหนึ่งทุ่มโต้ไปเอาป่าไอ้จอยกับมันก็ปัดลูกปักมันน้องกันที่การลง
โอ้ กินเขาได้หลายจ้ะนี่
อืม
ตอนใต้ปู่บ่มีก็ไอ้แป๊กซื้อพันหนึ่งแต่พอพอสองโลคิดกัน
แล้วไปซื้อกล่องก่อนเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้ากินข้าวแสนวุ่นวายสวัสดีค่ะ
ไปใต้น้อมมีบัดนี่
วุ่นวายค่ะเอาน้องมีสวัสดีค่ะก่อนมีอยู่ตรงไหนตรงนี้ สวัสดีค่ะ จ้าเออเห็นไหมคะจ้าจ้า
โอ้ยเดี๋ยวก็พัดเลย
อืมกับข้าว
มีแต่หัวเว้ย
เต็มโต๊ะเลยจ้า
เอาไปตักทำไมตักหัวมากินก่อนเนาะ.